สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบริษัท Jas Hydraulic จำกัดนะครับ วันนี้เราจะพามาดูลิฟต์กรรไกรตั้งศูนย์เป็นสินค้าตัวใหม่ของทางเรานะครับ รุ่นนี้พิเศษตรงที่รับน้ำหนักได้ 5 ตัน เดี๋ยวมีพิเศษตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละจุดนะครับ
โอเคครับ วันนี้ก็เป็นลิฟต์ตั้งศูนย์ 5 ตันนะครับ ความยาวเพิ่มขึ้นครับ ความกว้างเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างที่ลูกค้าติดปัญหารถตู้คอมพิวเตอร์ตัวใหม่หน้ายาวติดปัญหาขึ้นไม่ได้ ตัวนี้จบแน่นอนครับ ขากรรไกรทุกจุดดามเหล็ก ชั้นที่ 2 นี่สามารถสไลด์ข้างหลังออกมาได้อีกนะครับ ออปชั่นเสริมของตัวนี้ก็คือเพิ่มแม่แรงยกกลางเข้าไปได้นะครับ ก็คือตัวนี้จะมีรางสไลด์ตรงนี้ไว้รอเรียบร้อยตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มเติมได้เลยครับ
นี่นะครับรางสไลด์ของแม่แรงยกกลางนะครับ จะมี option ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการยกแค่คู่หน้าหรือคู่หลังนะครับ
ใช่ยกแค่คู่หน้าคู่หลังก็คือตัวนี้จะสไลด์หัวท้ายได้สุดเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวให้พี่ช่างวัดให้ดูว่ากว้างเท่าไหร่
ตัวนี้ความยาวทั้งหมดของตัว ramp เลยนะครับ
นะครับ
5 เมตร 20นะครับ
5 เมตร 20 นะครับ
นะครับ 5เมตร 20แล้ว ความกว้างของสะพานนะครับ
ความกว้างของสะพานนะครับ
65 เซนนะครับ
65 นะครับ
ตัวนี้จะเป็นสเปคของลิฟต์กรรไกรฝังหลุมนะครับ ก็มีสะพานกันตกกันไหลหัวท้ายให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสะพานแบบ วิ่งค่อมกับหลุมเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ พอลงกับหลุมเรียบปุ๊บแผ่นตัวนี้จะเรียบแบบนี้ แล้วก็รถวิ่งเข้ามาได้เลย พอรถวิ่งขึ้นปุ๊บ
ครับผม กระโดดขึ้นมา
กระโดดขึ้นมาทำหน้าที่เป็นการไหลนะครับ
ใช่เพราะเวลารถไหลมานะครับมันจะไม่ไหลเพราะว่ามีการกระโดดช่วยไว้นะครับ
มันจะไม่ไหลเพิ่มครับ จะไม่ตก
ใช่ครับจะให้พี่ช่างยกให้ดูลูกค้าจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ
เบื้องต้นเราก็ดูชั้นที่ 1 ก่อนนะครับ
เดี๋ยวรอพี่ช่างยกให้ดูนะครับรุ่นนี้พิเศษตรงที่รับน้ำหนักได้ 5 ตันนะครับผ่านมาตรฐาน CE ด้วยนะครับ CE ก็คือการรับรองมาตรฐานนะครับว่าสินค้าที่ผลิตออกมานะครับได้รับมาตรฐานมีคุณภาพนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่ จะให้ดูเรื่องความปลอดภัยของตัวลิฟต์นะครับจะมีฟันเฟืองนั่งล็อกนะครับ
นะครับก็ล็อกด้วยฟันเฟืองตัวนี้ครับปลดล็อกด้วยลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้น้ำหนักยกเพิ่มขึ้นมา 5 ตันนะครับ ความปลอดภัยแข็งแรงแน่นอนครับ มีดามเหล็กตัวนี้ให้ทุกจุด
นี่นะครับ
นะครับซับเหล็กซับนอกซับในให้เรียบร้อย
ลูกค้าจะเห็นว่าตอนแรกมันจะเป็นเหล็กธรรมดานะครับ แล้วเขาก็เสริมเหล็กมาให้อีกทีหนึ่ง
เสริมเหล็กอยู่ที่ 10 มิลซับเข้าไปอีกนอกในเลยนะครับ
ใช่ครับ ก็คือปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนครับทั้งกรรไกรตัวบนตัวล่างคือจะซับเหล็กตัวนี้แน่นอนครับ
ใช่ครับ
สายไฮดรอลิกนะครับ รับแรงดันได้ถึง 8,000 psi นะครับ จากทุกอย่างเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มันก็ต้องเพิ่มตามนะครับ
ครับทุกอย่าง balance กันหมดนะครับในการใช้งาน
ใช่ครับ balance กันหมด ส่วนชั้นที่ 2 ก็มีเหมือนกันครับ มีซับเหล็กเหมือนกันครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูชั้นที่ 2นะครับ
นะครับ ล็อกด้วยระบบฟันล็อกปลดล็อกด้วยลมนะครับ บังคับทางด้วยซูเปอร์ลีนนะครับ
ก็คือสบู่ลิฟต์นั่นเองนะครับ
สบู่ลิฟต์นะครับแล้วก็ตัวนี้ซับเหล็กแข็งแรงแน่นอนครับกระบอกไฮดรอลิกทุกอย่างใหญ่ขึ้นตามนะครับหลักๆของเขาก็จะเป็นลิฟต์ตั้งศูนย์นะครับ
ครับ
เป็นลิฟต์ตั้งศูนย์ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสไลด์หลังให้ เป็นถาดสไลด์หลังแล้วก็ มีถาดวางจานองศาข้างหน้าให้นะครับ สลับตำแหน่งได้หมดนะครับ
นี่นะครับตำแหน่ง
ขึ้นอยู่กับตำแหน่งรถจอดนะครับตัวนี้ก็สามารถยกออกได้ นะครับ ยกออกได้เพื่อที่จะวางจานองศาก็สามารถสไลด์หน้าหลังได้หมดขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่รถเราจอดครับ
จานองศา พร้อมใช้งานนะครับครบๆเลยมีการลดไหลเหมือนกันนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลังทั้ง2จุดนะครับการลดไหลให้เลย
ครับ กันไหลครับ
นี่เดี๋ยวผมให้ช่างยกสุดล็อกเลยนะครับว่ายกสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ยกสูงครับ
ดูจาก ฟันเฟืองนั่งล็อกนะครับ เหล็กหนานะครับฟันเฟืองนั่งล็อกลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ บริษัทเรานะครับคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าดูนะครับดูกระบอกนะครับกระบอกแกนตรงกระบอกแกนกระบอกใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อรองรับน้ำหนักรถที่มากขึ้นเป็น5ตัน
นี่ครับ ก็ยกสูงสุดที่2เมตรนะครับวัดจากก้นหลุม ครับวัดจากก้นหลุมถึงใต้ท้องของตัวลิฟต์นะครับ2เมตรครับ
ต้องวัดจากก้นหลุมนะครับเพราะว่าลิฟต์ตัวนี้
วัดจากก้นหลุมครับ
มันเป็นลิฟต์แบบฝังพื้นนะครับไม่ใช่แบบวางพื้นแต่ทางเราไม่ได้ทำหลุมไว้นะครับก็เลยต้องเอามาให้ลูกค้าดูแบบวางพื้นนะครับแต่ความจริงลิฟต์ตัวนี้เป็นแบบฝังพื้นนะครับให้ดูโดยรวมนะครับ
ใช่ครับ
นี่ยกสูงสุด ประมาณนี้ครับ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นและสินค้าใหม่ๆของทางเรานะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ของทางเราเหมือนกันนะครับเป็นลิฟต์กรรไกร5ตันนะครับลิฟต์กรรไกรตั้งศูนย์นะครับผม เป็นแบบฝังพื้นนะครับตัวนี้สีน้ำเงินนะครับ บริษัทเรามีให้เลือก2สีนะครับก็คือมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับแต่วันนี้เลือกสีน้ำเงินมาให้ลูกค้าดูนะครับผม แล้วก็มีไฟ2ยี่กับไฟ38นะครับหรือว่าที่เข้าใจง่ายก็คือเป็นไฟบ้านกับไฟโรงงานนะครับ ทางเรามีให้ครบนะครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับบริษัท JS นะครับผม
นี่ครับตัวนี้ขึ้นลงนิ่มๆเลยนะครับ
ชั้นแรกยกประมาณนี้ชั้น2ก็ยกประมาณนี้นะครับ เลยเอารถมาลองให้ลูกค้าดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบฝังพื้นนะครับตัวลิฟต์จะลงไม่สุดนะครับ เลยเอารถมาลองให้ลูกค้าดูไม่ได้นะครับต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับลูกค้าอาจจะสงสัยว่า ตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับก็เดี๋ยว สมมุติว่ารถที่ลูกค้าขึ้นมันมีจุดยก
จุดยกที่
ยาว
ระยะห่างกันมากครับตัวนี้ของเขาก็อยู่ที่1.60 เมตรแล้วนะครับ ยืดออกมาอีก ยืดออกมาอีกก็ได้สูงสุดที่1.80 เมตรครับ ตัวนี้จะยืดได้ถึง1.80 เมตรอย่างเบนซ์ BM เขามีจุดยกของเขาต่างหากเนี่ยครับ ตัวนี้อาจจะยกไม่ถึงแล้วก็ เติมตัวนี้ให้ครับสไลด์ออกมาเพื่อที่จะมาถึงจุดยกของรถรุ่นนั้นๆได้ครับ
แล้วก็ขยับยางมาไว้ที่จุดยก
ใช่ครับแล้วก็อาจจะวางก้อนยางเข้ามาแบบนี้นะครับ
นี่นะครับ
แต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นรถอะไรทั่วไปก็คือเขาจะมีชายตะเข็บอยู่ข้างล่างก็คือสามารถวางก้อนยางได้ทุกจุดครับแต่ถ้า เป็นรถยุโรปนะครับเขาก็จะมีจุดยกของเขา
จุดยกเฉพาะนะครับ
ใช่ครับ
นี่เราก็เสริมตรงนี้มาให้นะครับ
จุดยกเฉพาะแล้วก็สามารถสไลด์อันนี้ออกมาได้อีกนะครับ ส่วนตู้ control นะครับก็มีปุ่มขึ้นปุ่มลงปุ่มล็อกนะครับแล้วก็สวิตช์ ปิดเปิดมี Emergency ครับแล้วก็มีชั้น 1 ชั้น 2 ให้นะครับทุกปุ่มให้กดค้างไว้เลยนะครับเขาจะทำงานอัตโนมัติของเขาเองไฟ power ก็กรองดักน้ำนะครับ
ก็คือมีครบนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ
ครับพร้อมใช้งานเลย
ปุ่มใช้งานง่ายนะครับโอเค
ครับแล้วก็ข้างในก็เหมือนตู้ control ทั่วไปนะครับเป็นปั๊มมอเตอร์ตัวนี้ปั๊มใหญ่5 ตันแน่นอนครับ
มันเป็นมอเตอร์ตัวใหญ่นะครับพอมอเตอร์ตัวใหญ่ก็จะมีแรงมากขึ้นในการยกนะครับ
ใช่ครับ
ทุกอย่าง balance นะครับ
ตัวนี้ก็มีให้เลือกทั้ง220 โวลต์ทั้งไฟ380 โวลต์นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูโดยรวม
ถ้าเกิดว่าเรานำรถขึ้นมาบนตัวลิฟต์เรียบร้อยเราจะกดขึ้นแล้วก็กดที่ปุ่ม up นะครับกดค้างไว้ครับ
ก็คือกดปุ่ม up นะครับมันจะมี
กดปุ่ม up นะครับเขาก็จะมีลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ
ตัวอักษรบอกอยู่ นี่ตัวลิฟต์ก็จะขึ้นนะครับ
ก็ ยกให้ได้ระดับที่เราต้องการทำงานครับ
ครับ
สมมุติว่าเราจะทำงานระดับนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องกดคำว่าล็อกนะครับ
กดคำว่าล็อกครับ
กดคำว่าล็อกลิฟต์เขาจะไหลลงมาค้ำล็อกของเขานะครับก็คือจะ save ทั้งช่างที่อยู่ช่วงใต้ท้องรถ save ทั้งกระบอกไฮดรอลิกจะไม่รับแรงตลอดเวลาไงครับ
มันจะมาน้ำหนักจะมาทิ้งอยู่ที่เฟืองล็อกนะครับ
น้ำหนักจะมาทิ้งอยู่เฟืองล็อกนะครับ
ใช่ความปลอดภัยนะครับทางเราใส่ใจมากนะครับเรื่องนี้เรื่องความปลอดภัย
ใช่ครับ ทุกครั้งที่เข้าทำงานควรกดคำว่าล็อกทุกครั้งนะครับให้กดคำว่าล็อกทุกครั้งนะครับห้ามลืมนะครับ สมมุติว่าเรากดคำว่า down ปุ๊บลิฟต์จะดีดตัวขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะปลดล็อกนะครับ
ครับอันนี้กดดาว
เขาก็จะปลดล็อกอัตโนมัติแล้วก็ลิฟต์ก็จะไหลลงเองนะครับ ไหลลงจนกว่าเราจะปล่อยมือนะครับ
ใช้งานง่ายนะครับใช้งานไม่ยาก
นะครับก็คือปุ่มคำสั่งก็มี3ปุ่มแค่นั้นครับมีขึ้นมีลงมีล็อกแค่นั้นครับแล้วก็
ใช่ ใช่
สวิตช์สลับชั้น1ชั้น2แค่นั้นครับ
เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างนะครับมาบอกวิธีการดูแลของตัวลิฟต์นะครับ
โอเคครับหลักๆเลยนะครับก็อัดจระบีตามจุดที่มันให้ตัวทุกจุดนะครับอัดจระบีทุกครั้งก่อนใช้งานหรือว่าสมควรที่จะอัดจระบีเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้าจุดไหนที่ใช่ครับถ้าจุดไหนที่เป็นรางสไลด์แล้วก็ทาเข้าไปนะครับ
ก็คือจุดที่มันเสียดสีใช่ไหมครับ
ข้างในนะครับก็จะเป็นรางสไลด์นะครับนะเป็นล้อเหล็กอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะวิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็คือ
ก็คือมันเสียดสีกันนะครับ
ตัวนี้ก็ ใช่ครับก็คือเราต้องทาจระบีเข้าไปนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็เป็น เปลี่ยนจากซุปเปอร์ลีนก็เป็นลูกเหล็กไปเลยนะครับลูกปืนเหล็กไปเลยแล้วก็ทาจระบีเข้าไป แล้วก็ ทุกส่วนที่เคลื่อนตัวได้ที่ให้ตัวได้ก็คือเราก็ต้องทาจระบีเข้าไปหรืออัดจระบีเข้าไปนะครับ
ครับเพราะว่ามันเหล็กเจอเหล็กอะครับก็ต้องให้สารหล่อลื่นกับมันหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวจะให้ดูตรงส่วนอื่นนะครับมีหลายจุดนะที่ต้องดูแล
ก็ นะครับ ก็ตัวนี้ก็ ที่เราสไลด์ออกสไลด์เข้าก็ต้องชโลมจระบีเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็กระบอกไฮดรอลิก
โอเคนี่ช่างกำลังกดขึ้นนะครับมันจะดีดเฟือง
นะครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่พอเราได้ระดับแล้วมันก็จะลงมานะครับแล้วเราก็ต้องกดล็อกเพื่อให้เฟืองมันชิดกันนะครับล็อกเข้าหากัน
นะครับ ใช่ใช่ครับเพื่อ ให้ล็อกสนิทให้มากที่สุดนะครับเราต้องกดคำว่าล็อกลงมากระบอกไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกอะไรจะได้ไม่ต้องรับแรงดันตลอดเวลาแล้วก็ช่างที่อยู่ใต้ท้องรถก็ปลอดภัยนะครับ
ไม่งั้นอันตรายนะครับ
ใช่ครับ save ทั้งซีลกระบอกไฮดรอลิกก็ยืดอายุการใช้งานได้นาน
โอเค
ก็หลักๆทั่วไปก็การบำรุงรักษาก็มีทาจระบีนะครับแล้วก็กรองดักน้ำก็เดนน้ำทิ้งทุกวันดูแลน้ำมันไฮดรอลิกอย่าให้ขาดนะครับหลักๆครับหลักๆเลยแหละ
ครับ โอเค
ก็เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับสำหรับลิฟต์ตัวนี้นะครับหลักๆของเขาก็ใช้สำหรับตั้งศูนย์ช่วงล่างยางนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะครับสเปคของเขาก็จะเป็นแบบฝังหลุมฝังพื้นนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราทำหลุมเสร็จเรียบร้อยตัวลิฟต์ตัวนี้จะเรียบกับพื้นนะครับมุมแคบหน้าร้านลูกค้ามีมุมแคบตีวงรถเข้าไม่พอก็คือตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตัวนี้จะอยู่ในหลุมสามารถตีวงโค้งเหยียบคล่อมตัวลิฟต์ไปได้นะครับจะแตกต่างจากพวกสี่เสาพวกลิฟต์ลอยพื้นนะครับพวกนั้นถ้าเกิดว่าหน้าร้านแคบๆตีวงไม่พอเนี่ยก็คือตัวนั้นจะลำบากแต่ตัวนี้ก็คือพอเรียบกับพื้นก็สะดวกในการทำงานครับ
จะไม่ นี่ ก็คือประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับแต่ก็ต้อง
ใช่ครับประหยัดพื้นที่ครับ
ยอมขุดหลุม
ใช่ครับ
ทำหลุมนะครับ
แต่ต้องให้เขาอยู่ในหลุมนิดนึงครับ
ใช่ก็คือหลักการทำงานก็มีไม่มากนะครับพวกลิฟต์แบบนี้ก็คือยกขึ้นยกลงนะครับแต่เราจะมาให้ดูถึงความปลอดภัยของตัวลิฟต์ตัวนี้นะครับก็ลิฟต์ตัวนี้นะครับเป็นลิฟต์กรรไกรตั้งศูนย์นะครับรับน้ำหนักได้5ตันนะครับความยาวของสะพานนะครับจะอยู่ที่5เมตร20นะครับเป็นแบบฝังพื้นนะครับความกว้างของสะพานจะอยู่ที่ 65 เซนนะครับตัวลิฟต์สามารถยกได้ 2 ชั้นนะครับแล้วก็ยกชั้นที่ 1 สูงสุดนะครับ 2.1 เมตรนะครับชั้นที่ 2 ยกสูงสุด 45 เซนนะครับยกต่ำสุดเนี่ย36 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับพิเศษก็คือมีกระบอกไฮดรอลิก 4 ตัว ก็จะมีไฟให้เลือกนะครับก็มีไฟ 2 ยี่กับไฟ 38 นะครับไฟบ้านกับไฟโรงงานนะครับแล้วแต่ทางหน้างานลูกค้านะครับว่าเป็นแบบไหนก็สามารถแจ้งเรามาได้นะครับมีให้เลือก 2 สีนะครับมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับใช้แรงดันลมในการปลดล็อกประมาณ 0.6 นะครับผมถึง 0.8 นะครับผมน้ำหนักลิฟต์ตัวนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 2,100 กิโลนะครับก็ประมาณ 2 ตันกว่าๆนะครับแล้วก็มีแม่แรงยกกลางแต่อันนี้ลูกค้าต้องเป็นออปชั่นเสริมนะครับต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสินค้าตัวนี้ที่พา มาชมนะครับผมลิฟต์กรรไกรตั้งศูนย์ 5 ตันนะครับของบริษัท Jas เรานะครับหลักการใช้งานง่ายๆนะครับไม่ยากใช้งานไม่ยากนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ สามารถติดต่อมาทางแฟนเพจเราได้ครับหรือว่าทางเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ Jas 2015 นะครับทักมาคุยกันก่อนได้ครับมีฝ่ายขายคอยบริการตอบอยู่ตลอดนะครับบริษัท Jas ของเรานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ